สำบายดี สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ถนนรามอินทราเนาะครับเนาะ เบื้องด้านหลังบ่าวไก่นี่เป็นการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายรามอินทราเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวไก่มีจุดหมายปลายทางที่บางมด บางขุนเทียนเนาะครับเนาะ บ่าวไก่จะเลี้ยวซ้ายออกถนนพระราม 9 เนาะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปบางมดครับ เพราะว่าหน้างานบ่าวไก่อยู่หั่นเนาะครับเนาะ ไปรับชมภาพบรรยากาศบนทางด่วนนำกันเนาะ ว่าทางด่วนประเทศไทยว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเนาะครับเนาะ ไปนะ ไปรับชมนำกันเลยครับ ไป อ้าว ตอนนี้บ่าวไก่เลี้ยวซ้าย เพื่อจะมุ่งหน้าไปถนนพระราม 9 เด้อครับ อันนี้ถนนรามอินทราเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นก่อสร้างทางด่วนครับ บ่าวไก่เลี้ยวซ้าย ออกสู่ถนนพระราม 9 เด้อครับพี่น้องครับ ไปครับ อันนี้ชิดซ้ายกาญจนาภิเษก ลำลูกกา บางปะอิน บ่าวไก่จะบ่ขึ้นตัวนี้เด้อครับ บ่าวไก่จะตรงไปบางนาดาวคะนองเด้อครับ เบิ่งการก่อสร้างครับ การก่อสร้างถนนหนทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับ บ่าวลาวเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจครับ มื้อนี้ไปรับชมภาพบรรยากาศบนทางด่วนนำกันเด้อครับ ว่าสิสวยงามยิ่งใหญ่ขนาดไหนของประเทศไทยเนาะครับเนาะ เบิ่งทางข้างบ่าวไก่ ทางหน้า ทางอันนี้นะบ่าวไก่ ทางขวามือบ่าวไก่เด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เพิ่นสร้างได้จั่งใดครับ เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดครับ สุดยอดหัวคิดปัญญาเนาะครับเนาะ สุดยอดอยู่ในครับประเทศไทยนี่แหละครับ อยู่ในเมืองไทยนะครับ ไป บ่าวไก่สิเลี้ยวซ้ายออกไปถนนพระราม 9 นะครับ ถนนพระราม 9 เอกมัยบางนาเด้อครับ ไปเลยครับ ไป ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ทางด่วนพิเศษฉลองรัชเด้อครับ ตรงไปถนนพระราม 9 เอกมัยบางนา ดาวคะนอง ชิดซ้ายลาดพร้าวอีก 1 กิโลเด้อครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนทางด่วนฉลองรัชแล้วเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง ตอนว่าจุดหมายปลายทางบ่าวไก่มื้อนี้อยู่ที่บางมดเด้อครับ เขตจอมทองครับ มาชมภาพบรรยากาศบนทางด่วนนำกันเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะครับเนาะ บนทางด่วนนี่เฮาสามารถเบิ่งได้หลายมุมหลาย โอ้ย ภาพบรรยากาศ เฮาอยู่มุมสูงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้แนมเบิ่งแต่ไกลครับ สวยงามครับ ตึกน้อยใหญ่สลับซับซ้อนกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางด่วนฉลองรัชนี่ก็อยู่ประมาณข้างละสามเลนนะครับเด้อ ข้างนี้สามเลน ข้างนั้นสามเลนเนาะครับเนาะ สุดยอดครับ สุดยอดครับ สุดยอดของประเทศไทย ตอนนี้บ่าวไก่ตรงไปพระราม 9 เอกมัย บางนา ดาวคะนองเด้อครับ ซ้ายนี่สิเป็นลงลาดพร้าวบางกะปิเนาะครับเนาะ ไป ครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนทางพิเศษฉลองรัชเด้อครับ มุ่งหน้าไปบางมดครับ เขตบางขุนเทียนเด้อครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งตึกทางหน้าครับ ตึกทางหน้า สวยงาม สวยงามครับพี่น้องครับ อันนี้บนทางด่วนทางพิเศษฉลองรัชเด้อครับ ไปตรงไปบางนา ดาวคะนอง ครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ทางพิเศษฉลองรัชเด้อครับ 2 กิโล บ่าวไก่สิชิดซ้ายออกไปดินแดงแจ้งวัฒนะนะครับ ตรงไปจะเป็นบางนา ดาวคะนอง ดินแดงแจ้งวัฒนะครับ อีก 1 กิโลครับ 1 กิโล บ่าวไก่ชิดซ้ายออกดินแดงแจ้งวัฒนะนะครับ ซ้ายมือสิออกทางสุขุมวิทซอย 50 นะครับ อ๋อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เหมือนอยู่ในอุโมงค์ตึกเลยครับ โอ้ สวยงามอีหลีครับพี่น้องเอ้ยครับ นี่เบิ่งเพิ่นก่อสร้างเนาะครับเนาะ คอนโด โอ้โห พี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งวิธีเพิ่นเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย สุดยอดมากครับ สุดยอด สุดยอดอีหลีครับ การก่อสร้างของเพิ่นครับ ตึกน้อยใหญ่ พู้น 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 เบิ่งทางด่วน หนึ่ง สอง สาม ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลีพี่น้อง แจ้งวัฒนะนะครับ ไอ้ซ้ายจะไปสุขุมวิทซอย 50 ครับ ถนนริมทางรถไฟสายปากน้ำครับ บ่าวไก่จะตรงไปดินแดงแจ้งวัฒนะนะครับ ไปเลย เบิ่งตึกน้อยใหญ่ครับ พี่น้อง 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 มาเบิ่งนำกันเลยครับเด้อ โอ้ การก่อสร้างของเพิ่นเนาะ สุดยอดเลยครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ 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 การก่อสร้างไปฮอดพุ้นพี่น้อง ผู้ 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 โอ้ ครับ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะครับเนาะ อ๋อ ตัวพี่น้องเอ้ย งามงามพี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่งสลับซับซ้อนกันครับพี่น้อง โอ้ ตัว อันนี้ชิดซ้ายไปดาวคะนองครับ เบิ่งครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ข้างล่างนะครับเด้อ สิมีชั้นหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สองชั้นอยู่เทิงพุ้นครับ อ๋อ ตัวพี่น้อง สวยงามอีหลีครับ โอ้ สายทางซ้ายมือบ่าวไก่เด้อครับเด้อ โอ้โห พี่น้องครับ ป๊าดโธ่ ตื่นตาตื่นใจบ่าวลาวแฮงอีหลีดอกครับพี่น้องเอ้ย รถก็หลายครับ รถหลายเด้อครับเส้นนี้ครับ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ป้ายโฆษณาเพิ่นพี่น้อง โอ้ย เบิ่งตึกทางพุ้นครับพี่น้อง โอ้โห สวยงามอีหลีครับพี่น้อง งามงาม โอ้ เบิ่งวิวทางนี้ครับ โอ้ งามงาม เบิ่งทางพุ้น ทางพุ้นเด้อ ป้ายโฆษณาก็บักใหญ่หนึ่ง ป๊าดโธ่ สะออนแฮงนี่ โอ้โห บนถนนดาวคะนองนะครับ ตรงไปดาวคะนอง ไป รับชมกันต่อๆ ไปครับ เบิ่งทางด้านขวามือของบ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ ตึก มีแต่ตึกสูงๆ ครับพี่น้องเอ้ย พี่เวียโต สวยงามดีครับพี่น้อง ไปทางพุ้นครับ สะออนดี สะออนดีครับพี่น้องเอ้ย สะออนดีครับ ไปตรงต่อไป เฮาไปมุ่งหน้าไปบางมดครับ จากบ่าวไก่มาจากลาดบางมด เขตแถวจอมทองพุ้นนะครับ แถวจอมทองครับ สิรีวิวถนนหนทางให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกันครับ ว่าถนนประเทศไทยนี่สวยงามครับ สมคำล่ำลือครับพี่น้องครับ โอ้โห เบิ่งทางหน้า ถ้าบ่แน่เบิ่งผ่านกล้องนะครับเด้อ ตึกสูงสูงทางพุ้นหลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้โต ป้ายหน้าสิบอกว่าดาวคะนอง ถนนพระราม 9 ดินแดงแจ้งวัฒนะ อีก 1 กิโลท่าเรือครับ บ่าวไก่จะไปดาวคะนองเด้อครับ เลี้ยวซ้ายออกดาวคะนอง อีก 2 กิโลเมตรถึงดาวคะนองครับ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง งามงามครับ มันมองมุมนี่ครับ แบบวิวสวยๆ งามๆ พี่น้องครับ โอ้โห รถก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย กรมเป็นหยังก็ ไปเลยครับ ไก่ดาวคะนอง ไก่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ดาวคะนองครับ ไป บ่าวไก่สิเลี้ยวดาวคะนองเด้อครับ ชิดซ้ายดาวคะนองอีก 500 เมตร ตรงไปจะเป็นดินแดง ถนนพระราม 9 แจ้งวัฒนะครับ บ่าวไก่ออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายไปดาวคะนองครับ ป๊าดโธ่ ตึกงามงามพี่น้องเอ้ย วิวสวยงามดีครับพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดการก่อสร้าง สุดยอดการออกแบบเลยครับเนี่ย ป๊าดโธ่ครับ เบิ่งถนนหนทางกันรถหลายหลายครับ ถนนก็ได้มาตรฐานครับ สุดยอดครับ สุดยอดอลังการครับ โอ้ บ้านบ่าวไก่บ่มีเด้อจังซี่ครับ บ้านบ่าวไก่บ่มีครับ สุดยอดของการก่อสร้าง ต่อหน้าบ่าวไก่สิเป็นเพิ่นการก่อสร้างทางรถไฟฟ้าเด้อครับเด้อ จักทางรถไฟฟ้าสีใดเนาะครับ บ่าวไก่ก็บ่ฮู้ข้อมูลเนาะครับ นี่ตรงหน้าบ่าวไก่กำลังเฮ็ด โอ้ สุดยอด ไปทางไปเบิ่งถนนสลับซับซ้อนกันพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ย นี่ทางรถ น่าจะเป็นทางรถไฟฟ้านะครับ ข้างบนนี่ครับ ไก่ก็บ่ฮู้ข้อมูลครับ ไป ตรงไป ครับ ตอนนี้บ่าวไก่ทะลุออกมาทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับ บ่าวไก่จะตรงไปดาวคะนองครับ ดาวคะนองถนนพระราม 9 ครับ ซ้ายมือจะเป็นถนนพระราม 3 ครับ 1 กิโลครับ ช่องนนทบุรีครับ บ่าวไก่ตรงไปป๊อด นี่ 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 เบิ่งการก่อสร้างของเพิ่นนะครับเนาะ โอ้โห พี่น้องครับ อันนี้ก็นี่ นี่ก็มี ทั้งกลางก็มี ทั้งนั้นก็มีครับ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ป๊าดโธ่ บ่าวไก่สะออนดี สะออนดี บ่าวไก่ก็ยังอีกประมาณ 13 กิโลเด้อครับ จั่งสิฮอดเขตบางมดเด้อครับ เขตบางขุนเทียนครับ ไปครับ
เดี๋ยว
โอ้ พี่น้อง ตึกอีสังนี้เนาะนี่เนาะ ป๊าดโธ่ งามดีครับ ป๊าดโธ่ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับ ตรงไปดาวคะนอง แล้วก็ถนนพระราม 9 แจ้งวัฒนะ ซ้ายมือจะเป็นถนนสาธุประดิษฐ์ครับ ซ้ายมือครับ เป็นรัชดาพระราม 3 นะครับ โอ้โห ตึกกระจกอิหยังเนาะ คืองามงามพี่น้องเอ้ย สูงเสียดฟ้า โอ้ เจ้าบ่าวไก่ทึ่งแฮงครับ สะออนหลายครับ สะออนหลายครับ โอ้ เป็นบุญตาบ่าวไก่เด้ครับ สิได้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะครับเนาะ ทางหน้าจะเป็นถนน 9 ครับ สะพานพระราม 9 เด้อครับ
พระราม 2 อาจารย์
ฮะ
พระราม 2
แม่นบ่ พระราม 2 บ่ หรือพระราม 9 บ่าวไก่ก็บ่ฮู้เด้อครับ จะเป็นถนนพระราม 9 โอเค ยังครับ อ่านภาษาอังกฤษก็บ่เป็นครับ ป๊าดโธ่ เอา เบิ่งการก่อสร้างสะพานเพิ่น ป๊าดโธ่ พี่น้อง เป็นตาเงิดแฮงเด้เว้ย เป็นตาเงิดแฮง เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ครับ อันนี้ก็มานี่ อันนั้นก็ไปพุ้น ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย การก่อสร้างของเพิ่นเนาะ สุดยอดครับ ตบมือ ไก่จะตบมือที่ส่ำใดครับ สะออนแฮง เบิ่งตึกข้างหน้าก็สูงชันเสียดฟ้า ตีคู่กันขึ้นมาเลยครับเนาะ โอ้ นี่คือการก่อสร้างนะครับเนาะ อ๋อ ตัวทางด่วนครับ เบิ่งเฮ็ดคดโค้งอ้อมกัน ป๊าดโธ่ สุดยอด สุดยอดครับ บ่าวไก่นี่ ท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวไก่ก็จังสิกำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับ อันนี้คือสะพานหยังเนาะครับ บ่าวไก่ก็บ่ฮู้จักเด้อ บ่ฮู้จักข้อมูลครับ บ่าวไก่ก็อ่านตัวหนังสือตัวไทยบ่ออกครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดก่อสร้างสะพานนี่ครับ เพื่อสิข้ามไป บางมุดเขตจอมทองนะครับนี่ปุ้ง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 ครับ ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเต้ย มันสวยงามแต่นี่พี่น้องเอ้ยป๊าดเงือดแห้งครับบ่ไกลเงือดแห้งโอ้นี่เป็นก่อสร้างครับ กำลังก่อสร้างนะครับยังบ่ทันได้สำเร็จนะครับนะ อันนี้ยังบ่ทันได้เปิดใช้งานเด้อซ้ายมือบ่ไกลนี่ครับ ตัวอันนี้คือสะพานหยังเนาะครับตรงข้างขามตรงหน้าที่เป็นตึก ธนาคารกสิกรไทยเด้อครับป๊าด ตัว ป๊าดตัวงามนี่บ่ไกลสิข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตอนนี้ กำลังเข้าเขต อิหยังเนาะครับบ่ไกลก็บ่จัก เพิ่นมีรูปปั้นพญานาคนะครับ โอ้งามอย่างนี้ครับ สะพานพระรามเก้าเด้อครับนี่สะพานพระรามเก้าครับ นี่คือสะพานพระรามเก้าเพิ่นกำลังก่อสร้างทางซ้ายมือนี่ครับสวยงามดีครับพี่น้อง โอ้สวยดีพี่น้องเอ้ยสวยดีครับ โอ้โห ตีคูได้ครับสะพานนี่สิคูได้ครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นของตัวเก่าครับนี่ของเก่าแต่เป็นของใหม่นะครับเรื่องเป็นสร้างใหม่ตัวนั้นครับทั้งสายมือบ่ไกลจะเป็นสร้างใหม่ครับ โอ้โห พี่น้องป๊าดผู้เป็นโต๊ะแต่งโดยหูพญานาคได้ครับพี่น้องเพิ่นออกแบบ สุดยอดการออกแบบครับพูด เบิ่งเพิ่นการก่อสร้างของเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องเนาะป๊าดตัวอันจะไปสมุทรสาครเด้อสมุทรสาครสะพานตัวสิตรงไปสมุทรสาครครับตัวนั้น นี่การก่อสร้างของเพิ่นครับ ป๊าดตัวจำกัดป๊าดตัวบ่ไกลตรงไปทางลาวคะนองครับซ้ายมือสิออกสุขสวัสดิ์เด้อครับป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด็กบักใหญ่นึงครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้บ่ไกลอยู่ถนนหมายเลข35เด้อครับ ตรงไปบ่ไกลสิตรงไป บางมุดเด้อครับบางมุดครับโอ้โหพี่น้องเอ้ยครับบ่ไกลก็สิฮอดจุดหมายปลายทางเลยเด้อครับเนาะยัง2กิโลบ่ไกลก็สิฮอดจุดหมายปลายทางนะครับ โอ้โหขนาดเขต บาง สมุทรสาครนะครับยังมีทางด่วนสลับซับซ้อนกันสิครับเพิ่นกำลังก่อสร้างกำลังก่อสร้างก็มีครับแถวนี้ครับเพิ่นกำลังก่อสร้างก็มีครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นก่อสร้างเพิ่นขึ้นเสาปูนนะครับป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ นี่คือถนน หมายเลข35นะครับเนาะถนนหมายเลข35นะครับโอ้โห พี่น้องเอ้ยครับป๊าดตัว อ่ะ ป๊าดนี่เพิ่นก่อสร้างอิหยังนี่ทางด่วนเนาะครับเนาะทางด่วนไปสมุทรสาครนะครับเนาะ ไปสมุทรสาครป๊าดตัว สวยงามไปดีครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ไกลก็จนเว้าบ่ออกถึงนะ โธ่ สวยคักอีหลีพี่น้องเอ้ย สวยคักอีหลี โอ้โห พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า บ่าวไก่ก็สิได้จบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ บ่าวไก่มาฮอดจุดหมายปลายทางนะครับ อีก 1 กิโล บ่าวไก่มาฮอดจุดหมายปลายทาง บ่าวไก่ก็เอาคลิปนี้มาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เด้อครับเด้อ โอ้โห ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ สิ่งที่สำคัญครับ อย่าลืม อย่ากดข้าม อย่ากดข้าม ความสนับสนุนบ่าวไก่เลย บ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บ่าวไก่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ สบายดี